อะไรล่ะที่เรียกว่าเป็นมารยาทที่ดีงามต่อผู้คน หะดีษที่พูดถึงเรื่องมารยาทอัคลากที่ต้องมีต่อสามฝ่ายนะครับมารยาทที่ต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่หนึ่งแล้วก็สองคือมารยาทที่เราต้องมีต่อตัวเราเอง แล้วก็สามก็คือมารยาทที่เราต้องมีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจงตักวาต่ออัลลอฮฺซึ่งความตักวานี่คืออะไรความตักวาก็คือการที่ ดิ้นรนพยายามให้ตัวเองเนี่ยสามารถปฏิบัติสิ่งที่อัลลอฮฺทรงสั่งใช้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ดิ้นรนพยายามมุญาฮะดะห์เพื่อให้เราเนี่ยสามารถละทิ้งหรือออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺห้ามเนี่ยให้ได้มากที่สุดซึ่งความตักวาต่ออัลลอฮฺต้องมีอยู่ในทุกสถานการณ์ที่เราอยู่ เราจะอยู่บ้านเราจะอยู่ข้างนอกเราจะอยู่ที่โรงเรียนที่ทำงานเราจะอยู่กับเพื่อนฝูงเราอยู่คนเดียวเราอยู่กับใครก็ตามก็ต้องมีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มารยาทที่เราต้องมีต่อตัวเองคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำบาป ก็คือด้วยการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องรีบทำความดีเพื่อลบล้างบาปผิดพลาดบางอย่างในชีวิตของตัวเองสิ่งที่ควรทำก็คือแก้ไขข้อผิดพลาดตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะมองพ่อแม่ในแง่ร้าย หรือว่าเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับพ่อแม่ซึ่งเมื่อตระหนักรู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นความผิดพลาดก็ต้องทำความดีด้วยการที่ไปขอโทษพ่อแม่แก้ไขปรับปรุงสุดท้ายก็คือมารยาทที่เราต้องมีต่อผู้อื่นก็คือวะคอลิกินนาซาบิคุลุกินฮัสซัน ก็คือจงปฏิบัติกับผู้คนด้วยมารยาทที่ดีงาม ซึ่งเราก็สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ว่า อะไรล่ะที่เรียกว่าเป็นมารยาทที่ดีงามต่อผู้คน การพูดดีต่อผู้คนเป็นมารยาทที่ดีงามใช่ไหมครับการยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมารยาทที่ดีงามและถือเป็นซอดาเกาะห์ด้วยการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเพื่อนบ้านของพ่อแม่ของญาติพี่น้องของเพื่อนเราการยื่นมือไปช่วยเหลือคนที่ยากลำบากการดูแลเด็กกำพร้าการช่วยเหลือคนยากจนการมีส่วนร่วมใน งานกิจกรรมของสังคมที่ดีงามกิจกรรมที่ดีงามของสังคมทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นมารยาทที่ดีงามทั้งสิ้นซึ่งถ้าใครรู้ว่าตัวเองบกพร่องตรงไหนก็ต้องพยายามขัดเกลาตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีมารยาทที่ดีงามหรือว่าปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้คน